สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จีจี้ค่ะ
พี่แปมค่ะ
ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้เป็นปีเอ่อเป็นปีที่เราได้เริ่มต้นด้วยการเข้ามาขอบพระคุณพระเจ้าร่วมกันนะคะ แล้วก็เราก็ได้ทำการเอ่อได้แลกของขวัญให้แก่กันและกันนะคะ ก็ ขอให้เอ่อทุกๆคนได้เข้ามา ร่วมรับฟังนะคะ ที่จะเอ่อได้รับพระพรแก่กันและกัน
ค่ะ ก็วันนี้เป็นคำเทศนาที่ดีมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ในท่ามกลางวิกฤต ท่ามกลางปัญหาที่เราเจออยู่ตอนนี้นะคะ ได้ถ้าพี่น้องทุกคนได้ฟังคำเทศนานะคะ ผมเชื่อว่าเราจะมีกำลังในการที่จะ อ่า เผชิญกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วย เอ่อ ความราบรื่นอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าพระเจ้าทรงทำสิ่งที่เกินที่เราคาดคิดได้นะคะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่เราได้เข้ามาขอบคุณพระเจ้าด้วยกันด้วยนะคะ
ใช่
คือย้อนหลังไปหน่อยเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาเรายังไม่ได้ขอบคุณพระเจ้ากันเลยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เป็นปีแห่งการที่เราได้เริ่มต้นด้วยการขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าจะเปิดประตูแห่งพระพรให้กับเรานะคะพี่น้องแล้วก็คำเทศนาในวันนี้เป็นเป็นคำเทศนาที่สามารถจะนำไปใช้ในชีวิตได้
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นคำเทศนาที่เป็นพระพรเข้ามาที่เราจะเริ่มต้นวันใหม่ปีใหม่ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ
แล้วเราก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆก็คือแล่กของขวัญด้วยกันนะคะเนี่ยได้มาคนละชิ้นด้วย
ใช ใช่ ได้ เลย
ลุงศรีก็ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูของลุงศรีกัน
ว่าได้อะไร <laughs> วันนี้ก็นมัสการพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อนไหว
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ทำให้ชีวิตของเราได้รับการเปลี่ยนแปลงไปในหลาย ๆ อย่างนะคะ พี่น้อง ถ้าพี่น้องปรารถนาที่จะเข้ามา เชื่อในพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ท่านใดที่เชื่อพระเจ้าแล้ว หรือว่ายังไม่เชื่อนะคะ ทุก ๆ ท่านสามารถที่จะเข้ามาติดตามเพจของลุงศรีติดตามเพจของคริสตจักรได้นะคะ พวกเรายินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับลุงศรีพากินพาเที่ยวนะคะ แล้วก็พามาเที่ยวที่โบสถ์
ใช่เราปรารถนาจะให้ทุกท่านมาเที่ยวที่โบสถ์เลย
<laughs> ด้วยนะคะ
เราปรารถนาค่ะ
ค่ะ ฝากกดติดตาม กด subscribe นะคะ
ใช
แล้วก็กดไลค์
่
กดแชร์ให้กับลุงศรีด้วยนะคะเพื่อลุงศรีจะได้ทำคลิปดีๆให้กับ
ได้ ใช่ค่ะ
เอฟ ซี ทุกคนต่อไปนะคะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้กันเนาะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็ เอ่อจากกันไปก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะมาเจอกันใหม่นะคะ ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอให้พระพรในปีใหม่นี้เป็นปีแห่งการสดใหม่ เป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ของทุกๆคนนะคะ
ค่ะ
ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ขอบใจพรค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้ให้ดูบรรยากาศของลุงศรีที่ที่ที่ผ่านมา
อ๋อ
อ่าแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถที่จะเข้าไปดูบรรยากาศต่างๆได้ในในคลิปของลุงศรีนะคะ
ใช่ตั้งแต่เริ่ม เริ่มตั้งแต่เช้าเลยนะคะว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
ลุงศรีก็ได้เก็บภาพบรรยากาศไว้หมดแล้วนะคะ ด้วยความตั้งใจของลุงศรีเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
สุดยอดมากลุงศรีเรา <laughs>
ใช่ โอเค บ๊ายบาย
ดูบรรยากาศนะครับ พี่น้องเราจะจับของขวัญปีใหม่ด้วยกันนะครับ ช่องของลุงศรีพากินพาเที่ยวนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวสักครู่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ แต่ของขวัญปีใหม่นะครับวันคริสต์มาสด้วยครับพี่น้อง กำลังจัดเตรียมอยู่นะครับ เช้าของวันอาทิตย์ ที่สองนะครับ
พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่แสนดี พระเจ้าก็เป็นพระเจ้าที่ประเสริฐ เรายังมีความหวังพี่น้องครับ เรายังมีความหวังว่าพระเจ้าจะสร้างโลกใหม่ พระเจ้าจะสร้างท้องฟ้าใหม่ แต่ว่าตามพระสัญญาของพระองค์นั้น เราจึงคอยท้องฟ้าใหม่ และแผ่นดิน แผ่นดินใหม่ ที่ชอบธรรมจะดำรงอยู่ ฮาเลลูยาพระบิดาเจ้ากราบนมัสการขอบพระคุณพระเจ้า ที่ความดี และความรักของพระเจ้า ไม่เคยหยุดยั้ง ไม่เคยขาดหายไปจากชีวิตของเรา
อ่าถ่ายทุกคนเลยถ่ายทุกคนเลย
อันนี้ถ่ายวิดีโอหรือว่าอะไรครับ
วิดีโอ
อ๋อผมผมพูดซะแล้ว เอาไหมเอาไหม
อ่ะพี่น้องเจอกับช่องลุงศรีพากินพาเที่ยวนะครับ พี่น้องวันนี้วันคริสต์มาสวันสวัสดีปีใหม่นะครับให้พี่น้องเฮด้วยกันหนึ่งสองสามเฮ
เรียนอะไรอยู่